สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ โอ้หล่อแท้ว่าคุณปู่ไหม ตายสิ สุดจัดเลยว่ะ โอ้ดูไฟดูไฟ ไฟวิ่งซะด้วย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดยอดเลยสุดยอดเลย ที่
ไปได้บ่ล่ะ
ได้ แอบจังหน่อยวะเนาะ แอบจะขางจังหน่อย โอ้ถอยมา หล่อมากครับ โอ้โหรถคันนี้ไม่ใช้คุ้มเลยวะ
มาครับ จะเอา แมคโครขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม เสียตินขับนะครับ
ให้โฟกัส
เอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม ขับโดยเสียตินนะครับ เสียตินขับเอง นี่เป็นคนถ่ายคลิปให้เสียตินนะครับ หนูจะพูดอะไร <laughs> ไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น เรียบร้อยอู้ พอดีเลยว่ะพลังงามเลย นี่ครับคุณปู่ครับยูโร3ด้วย นี่ เห็นตรงก่อนถึงโรงเรียนนะ ก่อนถึงโรงเรียนบ้านหอกอะตอนนั้นแหละ
อยู่ติด
อยู่
บ้านฟังทางซ้ายนะ
อยู่สายมือตรงป่านั่นแหละตรงนั้นแหละจอดตรงนั้นแหละ ไป มาดูคุณปู่หน่อย คุณปู่ทีมงานสทต้อมครับ คันนี้จริงๆแล้วเป็นหัวไม้นะครับเขาไปวางหัวมาซื้อหัวมาใส่ โอ้ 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 แรดซะด้วย วนท่อซะด้วยครับไปตามไปเลยครับ มาถึงแล้วครับหน้างานครับ นี่ครับ เราจะรื้อป่าตรงนี้นะครับ มันเป็นต้นไม้เล็กๆเจ้าของเขาจะ แบ่งที่โฉนดกัน โอ้ใส่หมวกนี้คือวะ โคตรเท่เลย
โดดลงเล่นมาเนี่ย
ฮะ
โดดลงเลยบ่
ไม่
ครับจังไหนเลย
ครับจังสันละ เร่งเครื่องนะ ตบคันเร่งขึ้นอีก ลงงานวันแรกของเจ้าสมพงษ์ครับวันนี้ มาดูครับ เซียโน่ เคยขับแต่ฮิตาชิ ว้าลงมาแล้วครับลงมาแล้ว โอ้ลอยครับลอยครับ โอ้มันสูงกว่าเทเลอร์ คุณปู่โทหนึ่งนี่หางมันนี่ ดูมันลอยว่ะ นี่ยังไม่ถึงพื้นเลย ดังอะไรวะ เฮ้ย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  นี่คืองานแรกครับมันหมานครับมันหมาน ลงไปอีกลงไปอีก เดินมาอีกเดินมาหน้าอีกโน่ เออ พอ ต้องชกของเทเลอร์ตัวลงมันถึงจะรู้ว่าตำแหน่งมันลงยังไงเนาะ เคยขึ้นลงบ่อย ไอเราที่ขึ้น ครั้งแรกนี่เสียวๆหน่อยครับ อึบ นี่ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันลอยๆนะ มันโน่ วางเลยวางเลย เดี๋ยวไปเลื่อนรถให้ มันเข้าเกียร์ไว้หรือเปล่านี่ อึ๊บ เจ๋วมากเจ๋วมาก แรงนะครับคันนี้แรงมากเลยครับ ครอบเกียร์อะไรได้ เฟืองท้าย จัมโบ้ซะด้วยครับนี่ เพลาข้างจัมโบ้ครับ เพลาเดียว เสียโน่เสียโน่ เด็กหนุ่มวัยรุ่นครับ ยังไม่มีเมียครับยังไม่แต่งงาน ขยันตั้งใจทำงานมาก เป็นไหน
เป็นนิ่มดี
นิ่มปะ เอา control เบาเนาะ
แม่น ไอ้ตัวเดินอยู่ไม่น้อยเดียวนึงคือหมุนยัง
เบา <laughs> นี่ที่เขาหลักแดงเขาอยู่นี่เองนี่ เห็นไหมตรงไปธงขาวเนี่ย
ขาวๆนะ
เล็งตรงไปเลย เล็งตรงไปเลยแล้วก็ฟังผุน
เอาอันนี้ออกมาหนีกับพ่อแม่นบ่
บ่แมนบ่แมนคนละเจ้า สังกะสี วันนี้มีคนขับครับเดี๋ยวให้คนขับ ระดับปรมาจารย์เลย ขับแมคโครมากว่า 20-30 ปีครับ
บ่ได้มาหา
ยังไม่มาเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม